สวัสดีค่ะมากินนะคะส้มตำขนมจีนนะคะ ปลาสลิดทอดนะคะส้มตำปลาร้านะคะส้มตำไทยปลาร้านะคะ นี่นะคะมีจานเดียวเลยนะคะจานใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ปลาสลิดนะคะหนึ่งตัวกินกับขนมจีน มากินกันได้เลยนะคะ มาแซ่บกันได้นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะกินเป็นใบๆกินเป็น ลูกๆนะคะ นี่ค่ะกินกับขนมจีนค่ะ ขนมจีนนี่อร่อยนะ ช้อนค่ะ ตักง่ายค่ะ มีผักพร้อมนะคะ ตำเองแต่ไม่เผ็ดเอาพอดีพอดี กินเผ็ดมากไม่ได้ ขาว กินน้ำปั่น อร่อยอร่อย ซื้อเขาประมาณ40 50นะตอนนี้ ขนมแค่ส้มตำไทยไม่มีอะไรก็50อะ กินเหมือนเดิมนะคะถ้าเราผ่าแบบนี้ไปนะคะมันก็จะกรอบ จะกรอบจะทอดแล้วก็กรอบ อร่อยขนมจีน ถั่วกรอบ เหมือนเดิม กินไปแล้วครึ่งแก้ว นี่ค่ะคลุกไปเลยนะคะแต่ไม่ชอบคลุกค่ะ อร่อยอร่อย ขอเปิดพัดลมหน่อยนะคะร้อนจัง เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะมันร้อน ตอนเช้าก็หนาว อากาศเย็น เนื้อปลา ทอดตะกรอบอ่ะ ลูกถั่วพูนะคะ กินแบบนี้เลย บางอันก็ใช้ช้อนได้นะ จานเดียวจบ กินข้าวราดจานเดียวจบ ไม่ต้องอะไรมาก ผัก กินผักเยอะดี กินผักผลไม้ ระบบขับถ่ายจะดี พริกไม่เยอะแล้วค่ะ4 เม็ด5 เม็ด จะไม่เผ็ด เผ็ดมากมันก็ปวดท้องกินไม่ได้ มะเขือเทศนะคะ ใครกินแล้วผิวดีนะคะ กินตลอดแช่เย็นไว้ ให้เย็นๆหน่อย มีประโยชน์ กินแล้วก็แซ่บ น้องหมาเห่า เรียกว่าเห่าประสานเสียง อร่อย ว่าจะสั่งอีกนะคะปลาสลิด สั่งแล้วก็เก็บแช่กินหลายเดือนเลย มีก้าง อยู่ค่ะอยู่หมา กินมะเขือเทศอร่อย กินแบบนี้กินข้าวได้ กินข้าว อร่อยแหละ ขอให้มีผัก ส้มตำนะ มีผักแล้วกินได้นาน เติมพลังด้วยน้ำหวานออกชาดำเย็น ใช้ช้อนแล้วนะ วันนี้ไม่ได้พูดคุยอะไรเยอะนะคะกินอย่างเดียวกินอย่างเดียว กินแล้วก็อร่อยมัน ถ้าทอดแห้งไปก็มันจะไม่มีน้ำ ไม่มีมันตรงท้องเนี่ย วันนี้เราทอดกรอบเลยปลา พอทอดเสร็จก็มาตำส้มตำ กินกำลังอร่อยนะอร่อยมาก ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะไว้ว่าต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนะคะจะกินอะไรค่ะ ก็จะมา ทำให้ชมนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า